สวัสดีครับหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับพบกับผมอีกแล้วเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามากับรถ Toyota Cross อีกหนึ่งคันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นตัวโฉมไม่ใช่ Hybrid แต่วันนี้เป็นโฉม Hybrid บ้าง นะครับลูกค้าก็มาเลือกติดตั้งนะครับเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นี่ นะครับ นี่นะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนหนังทั้งผืนอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่นะฮะอย่างที่บอกนี่คือลิ้นล็อกช่วยให้แนบสนิทขึ้นลูกค้ามาเลือกนะครับเป็น สีดำเดินด้ายแดง นะครับเช่นเดิมนะครับคันนี้ พิเศษหน่อยตรงที่ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาจากทางหน้าเพจนะครับก็ดูจากเพจเราแล้วก็สนใจเลยแวะเข้ามาหาเราเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าโฉม hybrid เนี่ยเมื่อติดตั้งไปแล้วออกมาจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็จะมีจุดที่แตกต่างจากตัวธรรมดาตรงไหนบ้างโอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูป นะฮะงาน QJ ใน Toyota Cross นี่นะครับโฉม hybrid เรามาดูกันก่อนตั้งแต่ในส่วนของด้านหลังกัน นี่ นะครับ ในส่วนด้านหลังนี่นะครับ แผ่นท้ายเนี่ยคือจะปิดตรงมุมขอบตรงนี้นะสองข้าง นะครับ ตัว hybrid แล้วก็จะมี แผ่นปิดด้านหลังนี่ยาวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีแผ่นปิดเบาะหลัง นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแถวที่สอง แถวที่สองเนี่ยคือจะต่างจากตัวไม่ hybrid ตรงไหนตรงคานกลางตัวนี้ นะครับตัวนี้จะต่างกันนะ แล้วก็นี่นะครับในส่วนของด้านใน นะครับ แผ่นนี้นะครับที่อยู่ตรงเบาะนั่งด้านหลังนี้สอดลึกเข้าไปใต้เบาะคนนั่งข้างอย่างนี้เลยลึกสุดซอย นะครับขึ้นขอบขึ้นข้าง ปิดแนบสนิททุกจุดเลยนะครับนี่ในส่วนของด้านหลังฝั่งคนนั่งข้าง นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคนนั่งหลังคนขับนี่นะครับ สีดำเดินด้ายแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตความหรูหรา นะฮะให้กับรถได้อย่างสุดยอดเลยนี่นะครับให้เห็นเลยนะข้างในนี่ สอดลึกเข้าไปขนาดนี้เลย เข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนด้านหน้าครับนะครับมาต่อกันอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของด้านหน้านี่นะครับในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างนะครับ นี่นะครับ ปิดขึ้นขอบขึ้นข้างข้างในสอดลึกสุดซอย อย่างนี้เลยนะครับสวยๆดูสปอร์ตนะครับสีดำเดินด้ายแดงเข้าเหลี่ยมทุกจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันนะครับย้ำอีกทีนะครับตัวนี้เป็น Toyota Cross โฉม hybrid นะ ครั้งที่แล้วเป็นตัวโฉมธรรมดาไม่ใช่ hybrid นะครับพรม QJ นะฮะ สามารถเลือกสีเลือกลายเลือกแบบได้ นะครับพรม QJ ทำจากหนัง PU แต่ทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิลไม่เก็บเรื่องกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นี่นะครับในส่วนของคนขับ นะฮะ ไม่ค้ำในเรื่องของเบรกและคันเร่งนะครับเหยียบใช้งานได้ปกติเลย นี่นะครับข้างในสอดลึกสุดซอย นี่นะฮะดันให้เห็นเลยนะสุดๆเลย ไม่ค้ำ นะครับ โอเคถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาหาเราได้รายละเอียดทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้วโอเคครับไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกและเป็นสินค้าอะไรอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับ